ครับสวัสดีครับวันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับเป็น BMW R9T Pure US นะครับคันนี้ เจ้าของจัดเต็มนะครับของแต่ง 300,000 บวกๆนะครับเริ่มเลยดีกว่าครับ มือเบรกมือคลัตช์นะครับของ Ac Schnitzer ชุดไฟนะครับของ RSD กาดหม้อน้ำ Wunderlich นะครับครับผมล้อทีเด็ดเลยครับ Kineo แท้นะครับหมุดเงินนะครับครับผมฝาครอบวงครอบวาล์วของ RSD แท้นะครับครับผมพักเท้า Grilles นะครับตีนเป็ด Wunderlich เหมือนเดิม นะครับตีนเป็ด Wunderlich ท่อ Zard Full นะครับดูล้อได้เลยครับเนียนๆ นะครับครับผม ครับอ่ะดูโช้คหลัง Ohlins นะครับคันนี้โช้คหลัง Ohlins ครับผม ฝาครอบวงครอบวาล์วสวยเลยนะครับอันนี้ตัวกรองอากาศไทเทเนียมนะครับงาน custom หล่อๆเลยครับ อ่ะดูไส้โช้คหน้า Ohlins นะครับแฮนด์ของ Rizoma นะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่าครับขอนิดนึงครับ Moto Gadget นะครับกระจกปลายแฮนด์เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูครับ ของแต่งจัดเต็มนะครับคันนี้ ครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ 569,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ไปนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 0842561536 TD Probike นอกจากเราขายนะครับต้องรับซื้อบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจสาย BM ผมไม่เป็น2รองคันแน่นอนครับขอบคุณครับ